เรียนพี่ๆผู้ที่จะเกษียณอายุราชการทุกท่าน แล้วก็สวัสดีพี่ๆน้องๆที่จะเกษียณราชการต่อไปในอนาคตค่ะ ดิฉันอำไพหวังวกหัวหน้ากลุ่มงานเทคนิคการแพทย์สำหรับปีนี้กลุ่มงานของเรามีผู้เกษียณทั้งสิ้น ห้า ท่านด้วยกันค่ะ นับเป็นสิ่งที่น่าดีใจแล้วก็น่าภาคภูมิใจแทนพี่ๆผู้เกษียณทุกท่านที่ได้เดินทางมาจนถึงหลักชัยที่ หกสิบ แล้ว ต่อไปก็คงจะได้พักผ่อน อยากไปเที่ยวที่ไหน เวลาไหนก็ได้ไป คงไม่ต้องตื่นเช้ามาทำงาน ไปกลับทุกวันเหมือนดังเช่นทุกวันนี้ ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยความเคารพรัก ถ้าไม่มีพวกพี่ในวันนั้น ก็คงไม่มีพวกเราในวันนี้ บ้านหลังที่สองของพวกเรา ชาวโรงพยาบาลสุรินทร์ พวกเราขอขอบคุณที่เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นแบบอย่างในการทำงาน เป็นแบบอย่างในความอดทน ความเสียสละ และความทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการทำงาน ขอบคุณสำหรับความรัก ความอบอุ่น และสายสัมพันธ์อันดีที่มีให้แก่กัน สุดท้ายนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้พี่ๆทุกท่านพบแต่ความสุข มีสุขภาพกายใจแข็งแรง ปราศจากโรคภัยทั้งปวง และขอให้มีความสุขตลอดไปด้วยเทอญ สุดท้ายนี้พี่ๆคะ เกษียณแต่ในหน้าที่ แต่ในความเป็นน้องพี่ไม่มีวันเกษียณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คิดถึงพวกเรา ชาวแลบโรงพยาบาลสุรินทร์ พร้อมให้การบริการและยินดีต้อนรับพวกพี่เสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ